โดยในวันต่อมานะคะณกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียนะคะนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมกับผู้นำนะคะ2ผู้แทนประเทศสมาชิกอาเซียน แล้วก็เลขาธิการอาเซียนค่ะร่วมกับนายคริสโตเฟอร์ลักซอนค่ะนายกรัฐมนตรีนิวซีแลนด์นะคะก็ได้มีการเข้าร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนนิวซีแลนด์สมัยพิเศษค่ะโดยนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรตินะคะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการเปิดเผยสาระสำคัญดังนี้นะคะนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการกล่าว Kia ora ค่ะเป็นคำทักทายในภาษาเมารีนะคะโดยต่อจากนั้นค่ะนายกรัฐมนตรีนิวซีแลนด์นะคะพร้อมกับแสดงความยินดีนะคะต่อการเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ซึ่งสะท้อนถึงความสัมพันธ์ที่แนบแน่นนะคะระหว่างอาเซียนแล้วก็นิวซีแลนด์ตลอด 5 ทศวรรษที่ผ่านมาค่ะโดยชื่นชมนิวซีแลนด์ในฐานะของหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ที่ไว้วางใจได้ของอาเซียนมีนโยบายต่างประเทศที่สนับสนุนการค้าเสรีความร่วมมือพหุภาคีแล้วก็ดำเนินการตามกฎเกณฑ์สากลอย่างมีประสิทธิภาพนะคะนายกก็ได้กล่าวว่าการสถาปนาความสัมพันธ์หุ้นส่วนยุทธศาสตร์แบบรอบด้านในโอกาสครบรอบ 50 ปีเนี่ยก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญนะคะแล้วก็เหมาะสมกับสถานการณ์ที่ภูมิภาคกำลังเผชิญความท้าทายรอบด้านพร้อมกับเสนอนะคะถึงการให้ความสำคัญกับ3ด้านหลักด้วยกันค่ะ ได้แก่เรื่องของด้านความมั่นคงด้านความมั่งคั่งและเพื่อประชาชนนะคะด้านความมั่นคงนายกก็ได้มีการเสนอให้ร่วมมือกับนิวซีแลนด์ค่ะในประเด็นเรื่องความมั่นคงทางทะเลค่ะการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติโดยเฉพาะอาชญากรรมออนไลน์นะคะการบริหารจัดการภัยพิบัติแล้วก็การสร้างความมั่นคงในด้านของสาธารณสุขพร้อมหวังว่ากองทุน Vision Fund เนี่ยจะสนับสนุนโครงการริเริ่มด้านมนุษยธรรมของภูมิภาค นอกจากนี้ค่ะไทยเห็นว่าการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมในเมียนมาเนี่ยจะเป็นหนทางสู่การเจรจาแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นโดยได้ให้ความสำคัญกับการสนับสนุนของนิวซีแลนด์ต่อความพยายามด้านของมนุษยธรรมที่อาเซียนประสานงานนะคะแล้วก็หวังที่จะทำงานร่วมกันค่ะเพื่อส่งเสริมสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อสันติภาพและเสถียรภาพด้านเศรษฐกิจนะคะไทยก็เสนอให้มีการส่งเสริมความร่วมมือด้านของการค้าและการลงทุนภายใต้กรอบหุ้นส่วนยุทธศาสตร์รอบด้านและเสนอให้จัดการประชุมผู้นำภาคธุรกิจอาเซียนนิวซีแลนด์ค่ะเพื่อที่จะหารือแนวทางใช้ศักยภาพของภูมิภาคการใช้ประโยชน์จากการตกลงการค้าเสรีนะคะแล้วก็การเชื่อมโยงเศรษฐกิจทั้งทางอากาศและก็ดิจิทัลนะคะนอกจากนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการกล่าวถึงความร่วมมือค่ะในด้านของวาระสีเขียวด้วยนะคะซึ่งก็จะเป็นกุญแจสำคัญสู่การเติบโตอย่างยั่งยืนโดยเสนอให้อาเซียนและนิวซีแลนด์นะคะร่วมมือกันในด้านของนวัตกรรมสีเขียวพลังงานหมุนเวียนคาร์บอนเครดิตนะคะแล้วก็การจัดการป่าไม้ การปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศรวมไปถึงเกษตรกรรม แล้วก็การท่องเที่ยวที่ยั่งยืนด้วยนะคะทั้งนี้การประชุมโต๊ะกลมอาเซียนนิวซีแลนด์ว่าด้วยวาระสีเขียวที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพนะคะเมื่อเดือนที่ผ่านมาก็ได้สะท้อนถึงความสนใจของอาเซียนค่ะในการที่จะขยายความร่วมมือในประเด็นดังกล่าวด้านประชาชนนะคะนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการให้เสนอเกี่ยวกับส่งเสริมความร่วมมือด้านการศึกษาแล้วก็การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์โดยเฉพาะในกลุ่มเยาวชนค่ะเพื่อให้การแลกเปลี่ยนระหว่างประชาชนทั้งสองฝ่ายเนี่ยเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องพร้อมสนับสนุนแนวคิดการจัดตั้งศูนย์อาเซียนนิวซีแลนด์ค่ะเพื่อที่จะเป็นกลไกในการส่งเสริมความร่วมมืออย่างยั่งยืนในอนาคตจากนั้นในช่วงเวลา 13:15 น.ที่โรงแรมแมนดารินโอเรียนทัลนะคะนายกก็ได้มีการร่วมงานเลี้ยงอาหารกลางวันอาเซียนนิวซีแลนด์ค่ะในโอกาสครบรอบความสัมพันธ์50 ปีค่ะ